พระราชาคณะสามัญที่พระภาวนาโกศลเถระถือพัดยอดพื้นขาวอันเป็นตำแหน่งวิปัสสนาธุระจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2492 การได้สมณศักดิ์ครั้งนี้ในว่าเป็นด้วยคณะสงฆมนตรีได้ทราบเกียรติคุณของท่านอยู่บ้างจึงได้รับคะแนนส่งเสริมเป็นอันดีค่ะจากพระพิมลธรรมวัดมหาธาตุด้วยการส่งเสริมอย่างเต็มที่และเต็มกำลังและก็ได้พยายามส่งเสริมมาทุกระยะการเพราะพระพิมลธรรมพอใจในสุปฏิบัติของหลวงพ่อวัดปากน้ำค่ะจากนั้นนะคะในปีพุทธศักราช 2494 ได้รับพระราชทานพัดยศเทียบปริญญาค่ะต่อจากนั้นในปีพุทธศักราช 2498 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นราชาคณะชั้นราชมีราชทินนามว่าพระมงคลราชมุนีค่ะจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2500 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพมีพระราชทินนามว่าพระมงคลเทพมุนีค่ะเมื่อได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมงคลราชมุนีแล้วต่อมาท่านได้อาพาธเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงค่ะเริ่มเป็นตั้งแต่เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2499 ต่อจากนั้นนะคะศิษยานุศิษย์ค่ะก็ได้มีการดูแลโดยการใช้ทีมแพทย์ประจำมาคอยปฏิบัติแล้วก็ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังได้มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญแต่ละสาขามาตรวจรักษาเช่นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางปอดทางหัวใจเป็นต้นค่ะโดยที่สุดนะคะก็ได้เชิญคุณพระอภพันตริกาพาธผู้เชี่ยวชาญชั้นเยี่ยมของประเทศไทยมาตรวจและแนะนำเพราะท่านผู้นี้เป็นอาจารย์ของนายแพทย์ทั้งหมดด้วยการที่ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะค่ะก็อยู่ในระหว่างอาพาธอาการของโรคก็เริ่มจะแสดงว่าหมดหวังแต่กำลังใจของท่านยังแข็งแรง นอกจากนั้นนะคะท่านยังมีโรคไส้เลื่อนกำเริบขึ้นอีกถึงกับต้องไปทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราชในระหว่างพรรษาแม้กระนั้นท่านก็ไม่ยอมขาดพรรษาดิ้นรนมารับอรุณที่วัดปากน้ำจนได้ และได้มาอยู่โรงพยาบาลสงฆ์2 ครั้งนอกจากนั้นท่านก็ยังได้รับการพยาบาลเป็นอย่างดีในทุกๆแห่งที่ได้ไปพักฟื้นค่ะ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2500 อาการของโรคกำเริบมากขึ้นท่านก็คาดว่าจะมรณภาพจึงได้จัดการฌาปนกิจศพโยมหญิงของท่านเพื่อสนองคุณมารดาในอวสานเวลานั้นอาการก็หนักอยู่มากแต่ด้วยกำลังใจอันเข้มแข็งจึงพยายามมาบำเพ็ญกุศลได้จนตลอดพิธี เวลานับเป็นปีๆที่กำลังอาพาธท่านได้กำจัดความประมาททุกวิถีทางทุกเวลาเย็นได้เรียกพระไปทำกรรมฐานใกล้ๆท่านเป็นเวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมงบ้างหรือเวลาอื่นก็มีเวลากลางคืนก็สั่งงานให้พวกปฏิบัติกระทำกิจกรรมฐานจิตใจของท่านผูกพันอยู่อย่างนี้ใครจะทักท้วงประการใดท่านเพียงแต่ฟังแต่ไม่รับปฏิบัติตามคำทักท้วงนั้น ตั้งแต่อาพาธจนมรณภาพ เจ้าคุณพระมงคลเทพมุนีไม่มีอาการแสดงครวญครางแสดงความเจ็บปวดเว้นแต่ไม่รู้สึกตัวเมื่อได้สติก็กำจัดได้ไม่จูจีขี้บ่นเอาแก่ใครจะแสดงความไม่พอใจบ้างก็เฉพาะผู้ไม่มาปฏิบัติธรรมกับท่านเท่านั้นการห่วงใยใดๆไม่แสดงออกวางอารมณ์เฉยสิ่งใดต้องการถ้ามีก็เอาถ้าไม่มีก็นิ่งเฉยและยิ้มรับความไม่มีนั้นด้วย ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าและยกย่องเชิดชูเกียรติคุณจึงเป็นที่มาของการปั้นหุ่นเจ้าคุณพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำอำเภอภาษีเจริญขนาดเท่าองค์จริงที่มีขนาดความสูง 30 นิ้วความกว้าง 30 นิ้วซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าหุ่นจำลองขนาดเท่าองค์จริงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ปั้นด้วยงานฝีมือที่วิจิตรบรรจงในทุกรายละเอียดโดยทีมงานมืออาชีพจากโรงปั้นหุ่นมาการไฟอาร์ตที่รับปั้นหุ่นและออกแบบด้วยทีมงานมืออาชีพที่คุณผู้ชมท่านไหนสนใจจะเช่าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวหรือมีจิตกุศลต้องการเช่าซื้อถวายวัดสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงปั้นหุ่นมาการไฟอาร์ตเบอร์โทรศัพท์ 081-440-3366 และ 081-444-3211 ค่ะ สนับสนุนช่วง Thai Wax Style โดย
คิดถึงเครื่องมือช่างต้องโมโกะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วง Thai Wax Style นะคะสัปดาห์นี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะแล้วก็คุณ Poramet ค่ะเดินทางมาที่นี่เลยค่ะวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยแบบ Inside Insight ค่ะกับพระครูพิสารสังฆพินิจค่ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดปากน้ำค่ะวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยแล้วก็ไปดูกันสิคะว่าจะมีเรื่องอะไรที่ Inside Insight ที่น่าสนใจเกี่ยวกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำให้ได้พูดคุยกันบ้างท่านรอเราอยู่ข้างในแล้วค่ะเดี๋ยวตามเข้าไปพูดคุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพร
ค่ะก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระครูพิสารสังฆพินิจค่ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะวันนี้ช่วง
เจริญ
Thai Wax Style รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับท่านพระครูค่ะอันดับแรกค่ะต้องถามท่านพระครูก่อนเลยค่ะว่าหลังจากที่หลวงพ่อสดนะคะได้มาเป็นเจ้าอาวาสณวัดปากน้ำแห่งนี้แล้วอะค่ะท่านได้พัฒนาแล้วก็มีการดูแลแล้วก็ทำอะไรเกี่ยวกับวัดนี้บ้างคะ
วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ในสวน
ค่ะ
กึ่งกึ่งวัดล้าง สิ่งแรกที่หลวงพ่อทำก็คือว่า ไม่ใช่เสนาสนะสงฆ์ ตามที่คนทั้งหลายนิยม แต่ว่าเป็นการสร้างคน เป็นเบื้องต้น สร้างคนก็คือว่า ได้สร้างโรงเรียน
ค่ะ
3 ชั้น ซึ่งให้พระ ได้ศึกษาเล่าเรียน ก็มีโยมถามว่าหลวงพ่อ อาคารใหญ่โต โรงเรียนเนี่ยจะมีใครมาเรียน แต่ว่า ตั้งแต่หลวงพ่อสร้างเสร็จนั้น โรงเรียนทั้ง3 ชั้นนั้นใช้ประโยชน์ทุกวัน
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ ในเขตใกล้วัดปากน้ำนี่มาเรียนที่วัดปากน้ำทั้งนั้น
ค่ะ
จากวงเวียนใหญ่ก็วัดใหญ่ศรีสุพรรณวัดกิรันลูจี
ค่ะ
เข้ามาแถวบางยี่เรือนี่ก็มีวัดจันทารามวัดอินทาราม มาวัดขุนจันทร์วัดนาคปกวัดนางคี
ค่ะ
ถ้าเลยไปก็วัดเพลงถ้าไปทางแม่น้ำก็วัดตโนวัดตโน
ค่ะ
วัดบางเชือกหนังอะไรเนี่ยก็มาเรียนที่วัดปากน้ำ ทั้งบาลีและนักธรรม
ค่ะ
แล้วก็ หลวงพ่อเน้นเรื่องการ ศึกษาเล่าเรียน
ค่ะ
และก็ศึกษาอบรม
ค่ะ
ศึกษาเล่าเรียนก็เรียนที่เป็นชั้น
ค่ะ
นักธรรมตรีโทเอก
ค่ะ
ก็เรียนธรรมตั้งแต่ปท 1 2 ปท 3 ปท 4จนถึงประโยค 9หลวงพ่อผลิต คนก่อนหมายถึงว่าสร้างคน สิ่งที่เห็นสวยงามปัจจุบันนี้เกิดขึ้นภายหลัง
ค่ะ
เกิดภายหลังเมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ปัจจุบัน เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์
ค่ะ
องค์ปัจจุบันนี้ ทำขึ้นในภายหลังที่เป็นอาคารสถานที่
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้กำลังสร้างเจดีย์อยู่ แล้วก็ กำลังจะเสร็จ จะฉลองในปี
ค่ะ
55คาดว่าจะเป็นเดือน สิงหาคม โดยประมาณก็วันที่26สิงหาคมก็คงจะฉลองเพราะว่าวางศิลาฤกษ์วันนั้น
ค่ะ
แล้วก็ กลับมาถึงว่าหลวงพ่อนั้นสร้างคน ก่อนสร้างอย่างอื่น เพราะฉะนั้น ทุกอย่างนะขึ้นอยู่กับคน เมื่อคนดี อะไรก็สร้างได้หมด
ค่ะ
ลูกของพ่อนั้นเป็นคนดีทุกคน
ค่ะ
ถ้าลูกทั้งหลายดีมันลูกหลวงพ่อแล้วพ่อแม่ก็สบาย แต่ก็เช่นเดียวกันนะถ้าพ่อแม่ทั้งหลายดีเหมือน หลวงพ่อวัดปากน้ำลูกก็มีที่พึ่ง เพราะหลวงพ่อนั้น รักลูกตามที่ลูกเป็น ไม่ใช่ว่ารักลูกตามที่อยากจะให้เป็น คือหลวงพ่อรู้ว่าคนเรานั้น เป็นได้เท่าที่เป็น แต่ว่าท่านเป็นผู้ที่มีเมตตา เมตตาก็ใครมาหาหลวงพ่อก็ได้ประโยชน์กลับไป หลวงพ่อนั้นสอนภาวนาเป็นหลัก
ค่ะ
สอนกรรมฐาน ให้ภาวนาสัมมาละหัง ก็หมายถึงว่าหลวงพ่อนั้นมีภาวนาเป็นงาน ภาวนานั้นมีสองอย่าง ในศาสนาของเราเนี่ยภาวนา อันหนึ่งเรียกว่าสมถภาวนา สมถะแปลว่า หยุดหรือว่าแปลว่าสำเร็จ ใครทำสมถภาวนา ตามหลวงพ่อภาวนาสัมมาละหังก็จะได้ความสำเร็จ ความหมายก็คือว่าหลวงพ่อนั้นสอนให้ทำงาน เราทำการงานสิ่งใดใจก็ต้องอยู่ตรงนั้น ถ้ามีใจเป็นสมาธิอยู่กับการงานที่เราทำ เราก็ทำงานได้ดี ไม่เหนื่อยง่ายไม่หิวง่ายไม่หงุดหงิดง่าย มีความอดทนสูงแล้วก็ มีความสุขกับการทำงาน อันนี้เรียกว่าสมถภาวนา ภาวนานั้นแปลว่าทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิต ถ้าเราต้องการความสำเร็จก็ต้องทำสมถภาวนาอันนี้เป็นเบื้องต้นของคนทั่วไปที่ว่าจะต้องทำงาน เพราะว่าการที่เราเป็นอะไรนั้นก็คือดูจากการกระทำของเรา เราเป็นลูก งานของลูกก็คือว่าดูแลพ่อแม่เมื่อแก่เฒ่า ช่วยเหลือการงานของท่าน เราจะเห็นว่าการงานของหลวงพ่อนั้นมาก ทั้งในประเทศก็ตามต่างประเทศก็ตาม ทั้งในวัดนี้ก็ตามนอกวัดก็ตาม ปัจจุบันนี้ เจ้าคุณสมเด็จนั้นดูแลวัดปากน้ำต่อจากหลวงพ่อซึ่งท่าน รับมาเลี้ยงตั้งแต่เป็นเณรวางตัวให้เป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ
กุฏิท่านก็ปลูกให้อยู่
ค่ะ
กุฏิ หลวงพ่อองค์ปัจจุบันนั้น มีคนถามว่าหลวงพ่อ จะปลูกว่าทำไมใหญ่โต หลวงพ่อปากน้ำก็บอกว่าปลูกให้ช่วง ช่วงก็คือสมณเณรช่วงก็คือเจ้าคุณสมเด็จองค์ปัจจุบัน ที่มีรูปอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยเจ้าคุณสมเด็จ แล้วท่านรู้ได้อย่างไรว่า สามเณรช่วงจะเป็นเจ้าวาด แล้วก็เป็นถึงสมเด็จพระราชาคณะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์แรกของวัดปากน้ำ แล้วก็จะว่าเป็นองค์แรกของฝั่งธนบุรีก็ว่าได้ ปัจจุบันนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระสังฆราช เป็นคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช อายุ 68 ปีแล้วเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ ซึ่งเดิมนั้นหลวงพ่อก็นำมาก็เป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อ
แล้วจากตรงนี้ค่ะ